มาทางใดมื้อนี้นะ
มาแต่นา
มันจะนาบ่บ่ได้บ่ได้ไปเที่ยวใช่บ่อืมอ่ะทุกคนมาพบสะอ้อคนงามเฮาทุกคนเนาะอ่าทุกคนเลยครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวศิลัดบ่าวไพรคือเก่าเนาะทุกคน อ่ะมื้อนี้ทุกคนบ่าวศิลัดก็ได้เดินทางมาหาทางอาสาวอ้อเนาะก็เห็นเพิ่นบ่ได้ออกช่อง YouTube อ่าตั้งแต่ดนว่าซั่นซะเฮาก็เลยสิมาถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะคือว่าบ่เห็นออกช่องช่วงนี้เนาะหรือว่าได้ทำการปิดใจแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะทุกคนเฮาก็ยังบ่ทันรู้มีแต่ว่าอ่ะทางบ่าวศิลัดนี่จะเข้าไปหาทางน้องอ้อเพิ่นเนาะไปสอบถามเพิ่นว่าเป็นอยู่จั่งใดเนาะทุกมื้อนี้ และเรื่องหัวใจเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเฮาก็ยังบ่รู้เพราะว่าอ่ะบ่เห็นเพิ่นออกช่องว่าซั่นซะ ก็เลยจะไปถามเหตุผลเนาะว่าเป็นจั่งใดทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปหาทางน้องอ้อของเราเลยทุกคนสบายดี
สบายดี
โดย สบายดี
ว้าพบของน้องอ้อครั้งที่สอง
บ่
แม่นแต่ว่าบ่สิลัดเราเคยมาอีกบ่ซะ
อืมโดยโดย ทางบริษัทนี่เคยมาเรื่อยอยู่เนาะ
เนาะ
อ่ะโดยแต่ว่ามามื้อนี้ก็เข้ากับพี่น้องคือเก่าทุกคนเลย
โดยโดย
อ่า
ป้ามันนี่สิว่าจังไดก็มาอัปเดตก็แม่นมาถามข่าวข่าวก็ว่าถึก
โดยแม่น
เออเป็นจังไดน้องหลาอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่อยู่ดีมีแฮงอยู่
อยู่ดีมีแรงอยู่
เออกินข้าวกินน้ำแล้ว
เป็นจั่งใดคือว่า
กินแล้ว
อืมอืมอืม
ยังเหลือข้าวแลงนี่แหละ
เรียกข้าวแลง มีหยังกินตอนแลงแหน่
กินแล้วข้าวเพล
ตอนแลงมีหยังกินตอนแลง
ยังบ่มีแนวกิน เพราะว่าจักหน่อยนี้สิลงตลาด เพราะว่าสิลงตลาดแล้วซุมเจ้ามาก็เลยยังบ่ได้มา
ชิหยอง
อืมอ่ะอ่ะได้ขอรบกวนเวลาน้อยหนึ่งเด้อ
โดย
อ่าอ่าอ่ะแล้วเป็นจังไดเนาะถามเขาเรื่องหัวใจซะเพราะว่ามาที่น้องมาส่งก่อนก็เว้าเรื่องหัวใจก็สิถือโอกาสถามจักเล็กจักน้อย เป็นจังไดแล้วเดี๋ยวนี้ฮะเรื่องหัวใจ
เรื่องหัวใจก็ยังบ่มีไผเข้ามาคือเก่า ยังโสดคือเก่ายัง
ยังโสด
อืม
ว่างคือเก่า
อ่
โดย
ปาทุกคนเนาะยังโสดยังว่างเป็นได้ใดคือว่ายังโสดยังว่างคือเก่าบ่มีคนเข้ามาเลยบ่
า
บ่มี
บ่มีอ๋อเป็นไปได้จั่งใดเนาะเราเนาะ
โดย
อืมและหลังๆในนี้เนาะหลังมานี่เห็นข่าวข่าวอยู่เล็กน้อยนะก็เลยว่าสิถามประเด็นยกประเด็นขึ้นมาหน่อยนึง
โดย โดย
เออให้น้องอ้อได้เว้าแล้วก็ชี้แจงทาง FC ที่น้องแล้วก็เบาที่รักเนาะทางสองก็คือเห็นหนุ่มมาเยี่ยมยามหั้นนะ เอ
โอ้ ที่ว่าบ่าว
อ
อั่น สุรินทร์น่ะบ่
น่าจะแม่น เออคันที่น้องจำบ่ผิด
อา
เห็นเพิ่นมาเยี่ยมยามเพิ่นมาในฐานะเพียงก่อนมาจีบน้อง
โดย
คือว่า
ละหรือในใด
คือว่าอยากมาเบิ่งแบบตัวจริงการเป็นอยู่แนวใดอิหยังประมาณนี้
อืม
มาเบิ่งการเป็นอยู่ว่ามันแม่นความจริงบ่ ทุกข์ยากอีหลีบ่หั้นนะ
เออบ่
เพิ่นก็มาเบิ่ง
บ่เพิ่นมาจีบบ่
บ่
แล้วเป็นจั่งใดมันมาเบิ่งการเป็นอยู่นี่เพิ่นมีแบบอ่ะการช่วยเหลือหยังอยู่บ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
มาขายใช่
โดย
อืม
และน้องอ้อเดี๋ยวนี้ สถานะคือยังสแตนด์บายโสดไฟเขียวอยู่
โดย
เออคือได้ยินข่าวว่าอกหักแม่นบ่ฮะ
แม่นบ่น้องอ้อหรือว่าแนวใด
แม่น
ผู้ใดมาเฮ็ดให้น้องอ้อเฮาอกหักฮะ
บังอาจแท้เนาะ
เซาแล้ว
แม่น
เซาอกหักแล้ว
บ่เอาย้อนความคืนหน่อยหนึ่งเล่าได้บ่น้องล่ะหึ
ที่ไปที่มาบ่
ที่ไปที่มาเขาว่าอกหัก
ก็บ่อยากเล่าปานใด บ่อยาก บ่อยากมีความทรงจำหั้นนะ
เอออ่าๆๆโอเคโอเค
แสดงว่าปัจจุบันนี้ก็คือลืมอ่าขาดเรียบร้อยเนาะ
โดย
อ่าๆอ่ะสิถามเรื่องใหม่ซะนะบาดนี้เนาะเอ่อบ่เป็นการรบกวนน้องหลาเพิ่นบ่
อืม โดย
โดย
ย้อนความเก่ามาเล่าชีวิตกันเพิ่นเว้า
แม่น
และสเปกมีใหม่บ่หรือว่าแบบเก่า คือเคยถามเมื่อก่อน
สเปกก็ ยังบ่รู้เด้อสเปก
สเปกที่มักมักหนุ่มแบบใดหั้นนะ
โดย ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
อะยกตัวอย่างเนาะอ่าผิวดำผิวขาวสูงต่ำอ่ะมีหนวดมีเคราประมาณนี้หั้นนะ
อ่า
อยู่ในรูปแบบใดที่เจ้าบ่มัก
มักบ่หนุ่มคนมีผิวสีหั้นนะอาจจะคล้ำๆดำๆ
อ่า คนสองสีบ่ประมาณนี้บ่
คนสองสี นี่เด้นี่
อ่า
บ่รู้คือกัน
แบบแบบอ้ายนี่
บ่รู้คือกันเนาะทุกคนเอ้า
ผิวสีแบบอ้ายนะ ยันว่าน้องมักคนผิวขาว
เพราะว่าบ่เคยลมผู้บ่าวแบบตัวจริงหั้นนะ
บ่
อืม
โดย แบบบ่เคยเห็นผู้บ่าวตัวจริงแบบ
เอ้า
อะสิ
โอ้
ก็เคย
ขอถาม
บ่เคยเห็นตัวจริงเขา
แบบก็ไปหลิ้นอยู่แบบ เรา ยามเวลาเราไปหลิ้นแล้วเห็นผู้บ่าวก็ เอ้อ ผู้บ่าวคนนี้ก็หน้า หน้า หน้าตาดีอยู่เดะหั้นนะก็
หน้าตาดีอยู่เด้
อื
ก็
เออ
ม
ก็คิดว่ามีแต่แบบนี้แบบ คันว่าสิแบบว่ามาลมกันแบบตัวจริงเห็นกันตัวจริงนี่บ่เคย
แสดงว่าสาวอ้อนี่มักอ่าอยู่ที่ใบหน้าแม่นบ่
บ่แม่นว่าใบหน้า
หรือว่าเป็นแนวใดคือเอาเห็นว่าเอ้อหน้าตาดีจั่งซี้หั้นนะ
เอ้า ก็แบบเราก็เบิ่งคนก็ เอ้อ คนนี้ตาดี หน้าตาดีคือหน้าหล่อคือ ก็คือแบบว่า เขาคือสิบ่ เขาคือสิบ่มักเราดอกหั้นนะ เราบ่เหมาะสมเขา
อืมอือ
อืมเป็นหยังคือกังวลจั่งซั้นน้องหลาก็ผู้งามอยู่ เรื่องฐานะครอบครัวบ่
โดย
เออกังวลเรื่องฐานะครอบครัว
ย้านที่สุดที่หนุ่มเรารับบ่ได้คือตัวใด
ก็คือเราแบบทุกข์ยาก
อืมก็คือทุกข์ยากแม่นบ่
โดย แล้วก็รับครอบครัวเราบ่ได้อิหยังประมาณนี้
อืม
ย้านเขารับบ่ได้
คือจุดนี้แม่นย้านแม่นบ่
มันเคยเกิดขึ้นกับน้องหลาแล้วบ่
เคย
เคยแล้วเนาะที่เพิ่นมาเห็นแล้วก็หายไป
โดย
คือในคลิปแรกที่เราได้ถามน้องหลา
ที่ว่า
ก็คือหนุ่มลาวหั้นแหละ
ตอนอยู่คุยโทรศัพท์คือว่ารักแท้รักว่าแม่นเนาะพอมาเห็นเรือนชานแล้วเห็นตัวจริงก็คือรับบ่ได้แม่นบ่อ่าประสบการณ์นั้นก็มีมาแล้วเนาะทุกคน
โดย
เอาอนุญาตถามน้องหลาเนาะเข้าสู่ครอบครัวอีก ก็คือเป็นจั่งใดเรื่องหนี้สินหรือว่าไฟฟืนน้องหลา พัฒนาหรือว่าได้เข้าแล้วบ่
ก็หนี้สินก็ยังคือเก่า
ยังอยู่ ค่อยๆปลดไป
ไฟก็ยังคือเก่า
ไปยังคือเก่า
ยังบ่ได้
แต่ว่าไคแหน่แล้วมี มีไฟแสงโซลาร์เซลล์แล้ว พอได้เห็นหุ่งกินข้าว
โอ
อะโซลาร์เซลล์นี่มาจากไสไผผู้ใดซื้อมาให้นะ
้
เพราะว่ามีเอื้อยอยู่ฝั่งไทย เลาโอนเงินมาให้ไปซื้อ
หลายปานใดซื้อโซลาร์เซลล์มา
เป็นเงินลาวก็ห้าแสน
ห้าห้าแสนบ่
อืม 500,000
ประมาณเก้าร้อยเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้มีไฟสว่างแหน่หน่อยหนึง แต่ยังบ่ทันมีไฟฟ้าเนาะ
โดย
และน้ำใช้อะเด้จ้ะ
น้ำใช้ก็น้ำประปา
น้ำประปาโอ
ใช้น้ำประปา
้
โดย
เพราะว่าอ่าช่วงนั้นเพิ่นเอาน้ำประปามาเนาะ
โดย
เสียค่าน้ำบ่น้องล่ะแต่ละเดือน
เสีย เสีย
อืมบัดเดี๋ยวนี้รายรับเข้าครอบครัวน่ะแม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้ ยังเป็นพ่อคือเก่าบ่
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่บัดนี้แม่ไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติม
แม่เลาบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืมน้องหลาเด้
เพราะว่าเลาก็เฒ่าแล้ว เราก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เพราะว่ามันบ่มีเวียก
บ่บ่มีเวียกรับจ็อบหยังบ่ช่วงนี้
บ่มี
คือช่วงนั้นว่าเกี่ยวข้าวเนาะ
เออ
แม่น
อะช่วงนี้บ่ได้ไป
ถ้าถ้าแบบว่ามีงานแบบ งานแบบว่า บ่แม่นว่าแบบงานดอก มีเวียกแบบว่ายามเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าว ยามลกกล้าก็ไปลกกล้า
อะอย่างเช่นยามนี้แบบก้นมันนี่เด้ซะ
กนมันก็ยามนี้ก็ไปช่วยอ้าย เพราะว่าละอ้ายเลาเอาเมียอยู่บ้านโนนสว่างเดะ อยู่ใกล้นากันนั่นแหละ นาแม่ใหญ่
โดยๆๆ
แล้วก็เพราะว่าถ้าสิมี ถ้าเลาสิออกไปกนมันเลาก็โทรหา บางทีเราก็ให้เลา เราก็ให้เลาออก ออกมาเอา เราก็ไปนอนอยู่นา
อืม โดย
โดย
ก็คือกนมันก็ต้องไปกลช่วยอ้ายเนาะแต่ยังบ่ได้ไปรับจ้างเทื่อ
โดย โดย
อืมอือๆ
อ่ะ
เซาแล้วบ่ที่ว่าเป็นแดนเซอร์น่ะ
ก็ยังเป็นคือเก่า
โอ้เห็น
แต่ยังบ่ได้ออกงาน
บ่มีงานเข้าบ่หรือ
ครับ
คือว่าเดือนสามนี่แหละ
ว่าแนวใด เดือนสามบ่อืม
โดย
รับจ็อบไปฟ้อนอีกทีนี้
ไปออก ออกออกงานทางใดเดือนสาม
บ้านห้วยหมากใหญ่
บ้านห้วยแมวใหญ่บ่อืม
มีทีมงานผู้ใดพาไป
แต่ผู้นำพา
จารย์ขวัญ
จันควรรู้จักบ่
อาจารย์ขวัญเนาะ
ดึงเคยกันแต่ดนละ
รู้จัก หาก็รู้จัก เพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์ เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกัน
โอ
รู้จักกันแต่โดนแล้ว
้ เพิ่นเป็นครูสอน
โดย
คือเพิ่นนำพาไป ไปฟ้อนไปหยัง
เพิ่นเป็นหัวหน้าแบบ
เป็นหัวหน้าใหญ่เลยแม่นบ่
หัวหน้าขบวน
โดย
พาไปฟ้อนหั่น
อืม
เพิ่นก็เป็นเจ้าของรำวงอีก
โอ้เจ้าของคณะรำวง
โดย
อะสิขอถามรายได้เนาะไปงานหนึ่งรายได้หลายปานใด
ยังบ่รู้เพราะว่ายังบ่
ยังบ่ทันออก
ยังบ่ทันออกงาน
บ่เคยออกจักเทื่อบ่โอ
แต่เคยไป้ซ้อมกับเพิ่น
โดย
เป็นจั่งใดการซ้อมเต้นเป็นหมดจื่อได้ทุกท่าบ่หรือว่าแนวใด
จื่อได้อยู่
อืมย้านว่าเวลาไปพ้อเนาะผู้หนึ่งไปซ้ายผู้หนึ่งไปขวาหั้นนะ
ชื่อได้อยู่
เออก็คือจื่อได้หมดเนาะ
เออๆ
โดย
อืมอยากเห็นเด้เนาะเราก็เนาะว่าสาวอ้อเวลาเราอะเปิดระหว่างตอนเปิดใจกับตอนไปฟ้อนเนี่ยอะมันจะแตกต่างกันแนวใดว่าซั้นซะอืมอย่าลืมชวนทีมงานเรานำเด้อ
แม่นแหละ มี อืม
โดย
มี FC ถามเข้ามาเนาะว่าน้องอ้อเปลี่ยน Facebook หรือเปลี่ยนช่องทางการติดต่อบ่หรือแนวใดคือบ่เห็นตอบหั้นนะ
ก็เฟซอันเก่าเดะ
เออ
ก็เฟซอันเก่า
LINE เด้ LINE เด้ซะ LINE เก่าบ่
LINE ก็อันเก่า
เบอร์โทรอันเก่า
โดย
เบอร์เบอร์โทรของ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า น้องอ้อเนาะ เวลาโทรคือแบบว่าผู้ชายรับ
เป็นแนวใด
ผู้ใดพ่อบ่หรือน้องหรือหลานใดๆ
บ่ได๋ คือว่าบ่ได้มีไผโทรเข้ามาในโทรศัพท์เรา
อ้าว บ่แม่นเจ้าแบบว่า เบอ ให้เบอร์ผิดบ่ซะ
บ่รู้คือกัน
<laughs> ผิดจากเลขไม้นี่ก็ไปคนใหม่ได้เนาะพี่น้อง
สิ สิได้เช็กใหม่นะทีมงานเราเนาะ
แม่น
เออ
อ่าเช็กเบอร์โทรน้องอ้อใหม่
เบอร์ที่ว่าทางน้องอ่านให้มื้อนั้นเนาะ
อืม
ทางเราก็ได้จดเข้าไปแล้วก็เวลาสิมาหาน้องก็แบบว่าโทรมาหั้นน่ะ มีแต่ผู้ชายรับ
บ่
อืม
มันบ่แม่นเบอร์เราเดะ
แสดงอะเพราะฉะนั้นน้องอ้อต้องให้เบอร์โทรใหม่เนาะว่าซั่นซะอ่าทุก
โดย
อืม
คนเลย
ใส่อันอย่างเก่าคือเดิมเนาะ Facebook เป็นหยังแต่เป็นจั่งใดได้ออนไลน์อยู่บ่ช่วงนี้ ได้เข้าไปตอบแชตอยู่บ่หรือว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตหรือมีหยังหั้นนะเออเพิ่นอยากรู้จัก
บ่ได้สู้ตอบ
บ่ได้สู้ตอบ
ก็มีอยู่เพิ่นทักมาหลายแต่ก็บ่ได้สู้ตอบ
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ได้สู้ต่อ
อืมเป็นไดน้องหล่ะ
บางทีก็เน็ตหมด <laughs> ก็เลยบ่ได้ตอบ
เซเว่น
เน็ตหมดแบตหมด
โดย
อืมเพิ่นอยากรู้จักว่าเรื่องราวในครอบครัวน้องหล่าหั้นเป็นจั่งใดแล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะมีการช่วยเหลือหยังแล้วบ่หนี้สินปลดแล้วหรือบ่หั้นนะเออมีไฟฟ้าอิหยังใช้บ่ก็คือให้เราลองมาอัปเดตอีกเนาะเพราะว่าติดต่อน้องหลาบ่ได้
โดย
ก็คือเนาะอยากย้ำหนึ่งคืออยากให้อ่าน้องอ้อพยายามอ่าตอบแชตอ่าแต่ละคนที่ทักมา
โดย
แต่มันอาจจะมีแบบอ่าผู้ดีแหน่แล้วก็ผู้บ่ดีแหน่หั้นเนาะแต่เราก็พยายามตอบว่าซั่นซะ
แม่น ก็เราก็แบบว่าบ่อยากตอบปานใด บางทีก็เจอคนบ่ดีก็มี
อืมก็เลยเฮ็ดให้ใจอันหดหู่เอ
แม่น
โดย ก็เลยแบบบ่กล้าตอบ
อเจอเคยเจอแต่พอเป็นสาเหตุ
ก็อยากแนะนำให้ว่าอะตอบแชตเนาะถ้าหากถูกผู้บ่ดีมันจะออก LINE โลดเราก็บล็อกถิ้ม
อา
อ่าถูกผู้ดีเราก็คุยต่อบางทีเพิ่นอาจจะมีการช่วยเหลือเราหรือว่ามาส่งเสริมเราในสิ่งอ่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เราหั้นนะว่าซั่นซะ
โดย
แม่
อ่าอยากให้น้องอ้อพยายามตอบแชตเนาะว่าซั่นซะ
นๆๆ
โดย
อืม
ก็ผู้ใดมาแบบคือบ่าวฉลาดเว้าเราก็
โดย
เคลียร์ๆออกเนาะก็คือขอโทษเพิ่นแล้วก็เออปิดไปบล็อกไป
โดย แม่นถูกต้อง
อือถ้าน้องอ้อหยุดตอบจั่งซี้ก็มีทั้งผู้ใจดีใจหยังหั้นแหละ
โดย
คือเพิ่นว่าเนาะอยากจะให้ความช่วยเหลือเราแต่ว่าขาดการติดต่อ
แม่น เพิ่น เพิ่นก็สิขาดอ่าความช่วยเหลือมาช่วยน้องนี่แหละอ่าอย่างเช่นเพิ่นตั้งใจไว้แล้วเนาะอยากมาช่วยเหลือ แต่ว่าบ่ได้คุยกับน้องอ้อเพิ่นก็บ่ไว้วางใจทางเราปานใดหั้นนะ
โดย
อืม
ก็อยากให้น้องอ้อนี่เปิดใจคุยไปก่อนอ่าอย่างเช่น
คืออยากคุยทั้งสองฝ่ายแหละเนาะ
แม่นถูกต้อง
ทั้งทีมงานเราแล้วก็ทั้งน้องอ้ออาๆ
โดย อ่าพยายามนิดหนึ่งเนาะตอบแชตว่าซั่นซะคือย้ำอีกทีคือถ้าหากว่าถูกคนบ่ดีมันจะออก LINE ไวๆดอกอะอยากโทรมาอยากไปหาว่าซั้นจั่งซี้เนาะเราก็คิดว่าบ่ดีเราก็บล็อกถิ้มเลยอะเราก็บ่ได้ว่าหยังว่าซั้นซะ
โดย
เราก็เน้นคุยแต่คนดีๆเพราะว่าการช่วยเหลือนี่มันจะมาในหลายๆคนอะหรือว่ามารักกันในในหลายๆคน เพราะว่าการเราบ่ตอบแชตเราจะบ่รู้นิสัยเพิ่นว่าเป็นจั่งใดแล้วตัวตนเพิ่นจะมีแบบใดเนาะ
แม่น โดย
อะ
โดย
โดย
เราต้องตอบแชตเพิ่นก่อนเราสิได้รู้ว่าซั้นซะ
อ่าโอเคเนาะน้องอ้อ <laughs> อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆทางทีมงานเราอ่าเฮ้อน้องอ้อเฮ็ดใจลอยๆอยู่เป็นจั่งใดเนาะแหน่เบิ่งลักษณะคือหวั่นในการเจอปัญหาในด้านด้านตอบแชตแม่นบ่มีคนเว้าให้นู่นนี่นั่นบ่
โดย
มีอยู่
เออ เห็น
ก็มีอยู่หลายคนแบบว่าใส่
ใจ
บางทีเราก็บ่สนใจเราก็ลืมไป ลบไป
โดย
อืม
ก็มี
บางทีเราก็
อือ
บ่ตอบก็มี
อาๆ
โดยโดยโดยอ่าเข้าใจเนาะถึงในกรณีที่บ่ดีก็แล้วแต่ทางน้องอ้อจะตัดสินใจเนาะ
โดย
แม่น
อ่าแต่ทางที่ดีก็คือตอบแชตอ่ะเบิ่งก่อนเพราะว่ามันจะเป็นแนวใดเดี๋ยวเราสิรู้เองดอก ภายในมื้อเดียวเรารู้เลยว่าคนจะเป็นแบบใด
โดย
อืม
เดี๋ยวนี้น้องอ้อว่างตอบแชตช่วงใด มีไปซ้อมฟ้อนรำวงอิหยังบ่หั้นนะ
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปซ้อมแล้ว
เออ
เป็นแนวใดคือบ่ได้ไปเป็นมาแล้วจื่อไปแล้วบ่
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอันนั้น เพิ่นบ่ บ่ว่างหั้นนะ
อื
อืม
ผู้พ้อผู้พาฟ้อนหั้นแหละบ่ว่าง
ม อ๋อ
อืม
ทีมงานทั้งเบิดที่เป็นอ่าสาวฟ้อนมีอยู่จักคน
ยังบ่รู้คือกัน
ไปไปซ้อมแต่ละครั้งเด้เพิ่นบ่ได้นัดมาครบบ่
เอ้า
แต่กี้ก็นัด นัด นัดกันมาครบ ประมาณห้าหกคนนี่แหละ บัดนี้เขาก็ฟ้อนบ่เป็น
อืม
เขาก็ไปทางใหม่ เขาก็
อืมก็คือ
เขาก็บ่ฟ้อนเลยบัดนี้ก็
โอ้ เออ
ฝึกหัดว่าซั่นซะเนาะอ่ะมาฝึกหัดแล้วบ่ผ่านบ่เป็นก็เจ้าถอนตัวออกไปเอง
โดย
มันยังเป็นทีมใหม่บ่รำวงฟ้อนหรือว่าจั่งใดคือว่าไปแบบนั้น
อืม
ทีม ทีมเดียวหั้นแหละ มีทีมเดียว
มีมีชื่อวงบ่
ขวัญฟ้า อุดมศิลป์
โอ้เพิ่น
ขวัญฟ้าอุดมศิลป์
เพิ่นตั้งมาดนแล้วบ่
อ๋อ
โดนแล้ว
อืมแต่ว่า
ตั้งแต่เรายังน้อยน้อยพู้นแหละ
โอ้แต่ว่าทีมฟ้อนนี่ใหม่ๆเรื่อยๆบ่แนวใด
ใหม่เรื่อยเรื่อย
เออน้องใหม่เรื่อยๆแดนเซอร์หั้นนะ
อืม
เลารับเอาแบบว่าแดนเซอร์คนที่แบบผู้สาวแล้วก็แบบผู้ชายก็เอา
โดย
อื
ผู้ชายข้ามกันบ่
ม
อืมยังแบบอ่าอย่างอ้ายที่น้องนี่ได้อยู่บ่
อืมเพิ่นเอาอยู่บ่ผิวดำเพิ่นเอาแต่ผิวขาวบ่ผู้บ่าวนะ
ผิวดำก็เอา คะแนนเต้นเป็น
โอ
แอวอ่อนเล่นแอวบ่หรือ้ว่าแนวใด
เนาะลิ้นแอวเก่งอะเนาะ
เล่นแอวเล่นมือเนาะมือมืออ่อนแอวอ่อนแม่นบ่บ่อืม
โอ้ยเข้าทางที่น้องจักมือสิไปแก้มก่อนอืมอยู่เซโนนี่แล้วว่าเนาะแม่นแต่ว่า
อยู่ อยู่ห้วยเมา
อยู่ให้เหมาบ่
อยู่ให้มาเอาพุ่นอืม
หลักๆเวลาไปไปฝึกซ้อมนี่อยู่อยู่ไส
เพิ่นมัก
อยู่เรือนเอื้อยใกล้ใกล้
อืมเวลาเราจะซ้อมฟ้อนหั้นนะก็คืออยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้แม่นบ่
โดย
อืมแต่ว่าวงเพิ่นนั้นอยู่บ้านห้วยเมาโอ้โฮมีทั้งห้องส่วนตัวบ่หรือว่าแนวใด
ก็มีอยู่ในวงเพิ่นนั่นแหละ
อืม
น้องอ้อก็เพิ่นให้ร้องบ่มักอยู่บ่ร้องเพลง
ร้องบ่เป็น มักอยู่แต่ แต่บ่กล้าร้องอาย
ยังฮ้องบ่ โอ้เอา
โอ้อาย
ย้านเสียงบ่ดี
ลอง
อายบ่ได้เดะเนาะต้องลองเนาะ
โอ้ย เสียง แม่นเสียงดีอยู่น้องอ้อเสียงดีอยู่บ่แม่นเว้าเนาะบ่แม่นย้อง
ต้องลอง อืม
เสียงดีอยู่น้องหล่าขอแต่จับไมค์ฝึกจับไมค์เด้ออือจับแบบที่น้องนี่นะจับแบบนี้แหละ
จับแล้วใจเราต้องร้อยเด้เนาะ
อา
ใจสี่สิบห้าสิบนี่บ่ได้เดะต้องใจต้องร้อยเราก็ต้องถึงว่าซั่นซะ
แรกๆเราก็อายหน่อยนึงแต่ว่าเราซ้อมให้ลึงเขาจะเนาะมีผีใหม่คือตอนสมัยเรียนเนาะประถมบ่กล้าเอากระดานเขาย้านผีกระดานบ่แม่นเนาะแต่จริงเราหั้นอาย
อา แม่น มันอาย อาแม่นถูกต้อง
บ่มีหยังมีแต่อาจารย์ยืนอยู่กับฝุ่นแหละ
บ่แน่เนาะจากน้องอ้อจากเป็นอ่าแดนเซอร์จะเป็นนักร้องก็มีเนาะอ่ะลองเบิ่งว่าซั่นซะ
แม่นน้องมีแววเนาะอ๋อมีแวว
อ่าสิฟังเสียงของเราจากอ่าช่องเรานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคนเลยก็ให้ลองเบิ่งบ่ลองก็บ่รู้เด้ว่าเสียงเราสิเป็นจั่งใด
อืมลองโลดน้อง
อา
หาสนับสนุน
ทุกคน แม่นการที่ทุกคนจะร้องเพลงม่วนน่ะก็ต้องเริ่มก่อน ลองเบิ่งก่อนก็บ่มีไผมั่นใจตัวเองดอกว่าสิร้องเพลงม่วนน่ะ
มีทั้งถูกทั้งผิดนั่นแหละ
ต้องลองก่อน โดยที่แม่น
อ่า
ลองเบิ่งน้องอ้อสู้ๆจั่งใดก็
น้องอ้อนี่แสดงกล้าแสดงออกแล้วในการฟ้อนนี่ได้แน่นอนสำหรับห้องเนาะ
อา โดย
ยังบ่กล้าปานใด
แม่น
เพราะว่ายังบ่เคยขึ้นเวที
โอ
บ่อ้าว้ขึ้นขึ้นขึ้นมื้อใดก็อย่าลืมบอกบางทีได้ไปไกลงานแถวนั้นเนาะ
อา <laughs>
พอได้อัปเดตให้ FC เบิ่ง
โดย ก็มีแต่แนะนำให้ว่าอะถ้าขึ้นซ้อมฟ้อนเนาะถ้าน้องอ้อบ่กล้าให้คิดซะว่าเราเป็นการซ้อมซื่อๆอะบ่คิดว่าให้ออกเป็นออกงาน ถ้าคิดว่าออกงานเราสิกดดันตัวเอง ถ้าคิดออกงานนี่ให้คิดว่าเราซ้อมฟ้อนว่าซี้หั้นนะ มันจะเฮ็ดให้เราตัวนี่เบาแล้วก็อิหยังก็อิหยังก็เขาเอิ้นนะ
อ่าความกังวลหายไป
โดยแล้วก็คล่องแคล่วหั้นนะว่าซั้นซะ
เออ
อ่าคล่องแคล่ว ถ้าคิดว่าโอ้นี่ออกงานเราต้องเฮ็ดให้ดีแบบว่า
ย้านมันออกบ่มาดีกังวลหลายกว่า
กดดันกดดันตัวเองได้แบบซั้นเนาะ
อืม
อาเราต้องแบบ
บ่ต้องห่วงเรื่องผลงานขอแต่เต็มที่
โดยแม่นถูกต้อง
ว่าซั่นซะ จะออกมาดีเอง
อะก็ให้กำลังใจทางอ้อเผื่อว่ามีงานมาเนาะก็แนะนำให้หน่อยหนึ่งว่าซั้นซะอ่าถ้าว่าทางทีมงานเราคือกัน การสิมาสัมภาษณ์สาวนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเดะกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ได้แรกๆก็อายเนาะ
โดย แม่นเว้าบ่บ่ไปเลย
บ่กล้าสิถามพู้นแหละ
ตาจิกจักจิกจักแม่นแหละ
อืม
อายเฮาผู้สาวผู้ใดงามก็อายแต่ว่าเพิ่นยิ้มใส่บัดนี้มาทางนี้ก็ลบตา เออแนวนั้นได้น้องอ้อเออ
อ่าก็มีแต่ว่าให้น้องอ้อเนี่ยเอาไปคิดหรือว่าพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับคำแนะนำจากทีมงานเรานี่แหละอ่าทั้งเรื่องคุยบ่าวแล้วก็ทั้งเรื่องอ่าการซ้อมเต้นหรือว่าการอ่าร้องเพลงว่าซั้นซะอ่ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
โดยโดย
โดย
เอาสรุปก็คือมื้อนี้เนาะมาอัปเดตเรื่องสถานะหัวใจถามข่าวข่าวน้องหลาก็คือสถานะหัวใจโสดแม่นบ่สแตน
อ่า
โดย
บายรับหนุ่มคือเก่า
โดย
100%เนาะ
อ่า
อ่าทุกคน
เอาก่อนปีใหม่นี่ก็ขออวยชัยให้พรนั่นแหละเออทางน้องอ้อเนาะให้พบคนที่ดีและจริงใจรับในสิ่งที่เราเป็นอยู่
โดย
คือเปิดใจคุยโอลมเนาะเอา
มีนิสัยผู้ใหญ่รับอ่ารับครอบครัวได้รับฐานะได้อ่าว่าง่ายๆก็รับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องอ้อเนาะ
แม่น ภาษาภาษาเนาะ
อ่า โดย
อืมเราอาจจะฐานะบ่ทันเอ่อมีแต่ก็สู้ซนเนาะช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหา
โดย
เดี๋ยวมันค่อยได้ค่อยมีบ่มีไผสิรวยมาแต่เกิดแม่นบ่
แม่น โดย ทุกคนเริ่มจากศูนย์มาเป็นหนึ่งเนาะอ่ะเป็นหนึ่งก็เริ่มต่อๆไปเลยแต่ละคนฮะโอเคเนาะทีมงานเราหรือว่าอ่ะกับอ้ายที่น้องแล้วก็ทางสาวอ้อก็สิขอลาก่อนเนาะไว้ต่อกันคลิปหน้าเพื่อมีเรื่องราวดีๆเข้ามาตอนรับปีใหม่ว่าซั่นซะ
แม่น เจ้า อืม
เดี๋ยวเราจะมาอีกทีเนาะน้องอ้อเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
เอาโอเคเนาะน้องหล่ะ สบายดี
ี